TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยขอเสนอ สร้างสื่อการสอนแบบ Infographic ง่ายๆ ภายใน1นาที ที่สำคัญครับ เราสามารถโหลดภาพ infographic ที่ AI สร้างให้เนี่ยสามารถมาปริ้นติดต่อกันเนี่ยให้กลายเป็นโปสเตอร์ขนาดใหญ่ เพื่อเป็นสื่อการสอนให้กับลูกๆนักเรียนได้ง่ายๆ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ จะให้ดูตัวอย่างที่ผมได้ทำไว้ก่อนนะ นี่คือสิ่งที่ผมได้ทำนะ แค่ใส่คำสั่งเข้าไปเห็นไหมครับว่า AI ก็จะทำการ generate นะครับโปสเตอร์ที่เป็น Infographic เนี่ยเป็นสื่อการสอนให้กับ นักเรียนได้แหละนะครับ เรื่องผมที่ทำเนี่ยก็คือเรื่องของคำนามน่ารู้นะครับ ตรงเนี้ยก็ถือว่า ได้ครบทุกอย่างเลยทั้งรูปภาพทั้งตัวหนังสือนะครับเรื่องที่สำคัญคือสีสันเนี่ยสวยงามแล้วก็รูปภาพก็คือสวยงามมากๆ ถูกใจมากๆเลยนะครับ ก็ทำไว้2แบบนะอันนี้เป็นแบบธรรมดานี่แบบแรกที่ทำ อาจอยู่ธรรมดาหน่อยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทุกท่านก็เปิด Google ขึ้นมานะครับ จากนั้นครับในช่องค้นหาเนี่ยเราจะใช้คำว่า Gemini นะครับ นี่ครับ Gemini AI นะครับ ตรงนี้แหละ จากนั้นเราก็คลิกเข้าไปที่ google gemini ครับ จากนั้นครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ ให้เรานะครับคลิกไปที่คำว่าสร้างรูปภาพเห็นไหมที่เป็นรูปของกล้วยเนี่ยที่อยู่ด้านล่างเนี่ยคลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นเห็นคำว่ารวดเร็วไหมครับ เราจะมาเปลี่ยนให้เป็นนะครับ การคิดด้วย3 โปรนะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นการ คิดวิเคราะห์ที่แบบซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่ทำให้งานของเราเนี่ยออกมาสวยงามนะครับ ตรงเนี้ยผมมีพร้อมไว้ให้ ผมเขียนพร้อมไว้นะครับ ผมบอกว่า ช่วยสร้างภาพ Infographic นะครับขนาด 16:9 นะครับ เรื่องคำนามน่ารู้นะครับ ที่มีสีสันสวยงาม เป็นภาพเมืองแห่งเวทมนต์นะครับ มีตัวการ์ตูนที่น่ารักนะครับ ใช้เนื้อหาดังนี้นี่เราก็สามารถปรับได้นะครับ เราก็สามารถปรับได้ ตรงนี้พร้อมผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างคำอธิบายคลิปนะครับ จะสร้างนานหรือไม่นานตรงนี้ขึ้นอยู่กับเนื้อหาที่เราจะพิมพ์เข้าไปเนี่ยพร้อมนะ ตรงนี้ผมก็กดวางเข้าไปเลยฮะ จากนั้นผมก็กดนะครับ ส่งเลยครับ หน้าที่ของเราคือมีหน้าที่แค่รออย่างเดียวนะครับ อาจจะใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวพร้อมที่คุณครู ส่งเข้าไปให้เขาทำให้เนี่ยว่าพร้อมของเราหรือข้อมูลหรือข้อความของเราเนี่ยมีความยาวมากขนาดไหนนะครับ เนื้อหาของเรามากขนาดไหนตรงนี้ที่ผมทำนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ย ตรงเนี้ยคือ คำนามเนี่ยคือแบบ ภาพสวยงามมากนะครับเห็นไหมฮะ คือ AI ทำให้เราหมดเลยนะครับ เอาละตอนนี้นะครับ ก็กำลังที่จะเริ่มนะครับ generate ให้เราแล้ว หน้าที่ของเราคือรอนะครับ ท่านใดที่สนใจพร้อมนะ ผมทิ้งไว้ที่ในส่วนของ คำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับ ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยก็อาจจะกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ก็ อยากให้แบ่งปันนะครับ อยากจะแบ่งปันในส่วนของ ความรู้นะครับ แล้วก็ประสบการณ์ในการทำเนี่ยผมว่าต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ นะขึ้นอยู่กับการ gen นะครับ ตัวนี้ผม gen รอบแรกเนี่ยไม่ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เนาะ ตัวนี้ที่ผม gen นะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้เลย บางอันก็ใช้เวลานานนะครับ ขึ้นอยู่กับ จำนวนผู้ใช้งานด้วยแหละ ว่าผู้ใช้งานเนี่ยจะมีจำนวนเยอะไหมในช่วงนั้น เดี๋ยวขอลองอีกอีเมลหนึ่งก่อนเนาะ จะได้ดูว่า เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอใช้ ไปที่ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ จะได้ขึ้น ว่าจะไง นะครับ เครื่องมือสร้างรูปภาพนะครับ แล้วก็ แบบ3 Pro นะครับ กดวาง ก็ลองเจนอีกตัวนี้ก่อน นะครับ ตัวไหนได้ก่อนก็ตัวนั้นแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมาก่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับคนใช้นะ แต่จริงๆอ่ะผมทำภาพเนี้ย ผมทำแค่ไม่ถึง1นาทีเนี่ย ภาพที่ผมทำตัวอย่างให้ทุกท่านดู นะครับ เนี่ยก็สามารถนำพร้อมไปเพิ่มเติมได้นะครับ นะ ก็คือด้วยความที่เราเลือกเป็นแบบการคิดแบบละเอียดนะครับ ก็จะใช้ นะครับ ในส่วนของการคิดเนี่ยนานมากนะครับ กว่าจะเสร็จเนี่ยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ตัวนี้จะมาก่อน ดูก่อนนะครับว่าเครื่องไหนจะมานะครับ ก่อนนะต้องรอดูก่อนนี่คือตัวอย่าง เมื่อเราได้แบบนี้นะครับ สมมุติว่าทุกท่านได้อย่างนี้เรากดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็กดดาวน์โหลดตรงนี้ คลิกไปรูปภาพตรงนี้ก่อน แล้วกดคำว่าดาวน์โหลดแบบเต็มนะครับ ต้องคลิกตรงนี้นะ ต้องดาวน์โหลดแบบเต็มนะครับ เพื่อที่จะให้ภาพนั้นมันมีความละเอียดนะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห ภาพสวยงามมากเลยนะครับ เป็นเมืองแห่งเวทมนต์นะครับ ผมก็ใส่ นะครับ เมืองแห่งนี้ตรงนี้ผมมาแล้ว เห็นไหมครับ ทำไม่นานเลยนะครับ ว้าว ผมก็จะลองกดแบบ ดาวน์โหลดแบบ เต็มนะครับ นี่ สักครู่นะครับ การดาวน์โหลดแบบเต็มเนี่ยก็จะใช้เวลาในการดาวน์โหลดสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าการดาวน์โหลดแบบเต็มเนี่ยภาพมันต้องละเอียดนะครับ ภาพต้องละเอียดมากนะครับ ดูซิว่ายังไงนะครับ การดาวน์โหลดเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่านะครับ เขาจะให้ดูว่าเปิดออกมาเนี่ยภาพมันจะละเอียดขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับว่าผมสร้างไม่ถึง1นาทีอันนี้ตัวเนี้ยนะครับในลิงก์นี้นะ ในอีเมลนี้นะครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วลุ้นมากเลย เห็นไหมครับ นี่ โอ้โหสวยมากเลยเนี่ย เราได้สื่อการสอนแล้วครับ เรียบร้อยครับ สามารถนำไปสู่นักเรียนได้เลยนะครับ นี่ก็คือวิธีการนะครับ สร้างสื่อการสอนที่เป็นแบบ Infographic ง่ายๆ เพียงไม่กี่นาทีนะครับ ก็สามารถสร้างสื่อการสอนที่เป็นแบบ Infographic ได้แล้วด้วย AI นะครับ หากท่านชอบคลิปดีอย่างนี้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์และกดแชร์นะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆคลิปดีๆมีสาระที่ผมได้คอยอัปเดตลงไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ